ไปกันที่จังหวัดตาก ซึ่งอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์นะครับ ท่านก็ได้นำคณะครับลงพื้นที่กันไป เพื่อที่จะไปช่วยเหลือมอบสิ่งของในพื้นที่นะครับกับโครงการสหกรณ์รวมใจคลายหนาวให้น้องบนดอยสูงครั้งที่ สิบ ครับ นายวิศิษฐ์ศรีสุวรรณครับอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ท่านก็เป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของชุดคลายหนาวอุปกรณ์การเรียนและอุปกรณ์กีฬาช่วยเหลือเด็กเยาวชนและก็ประชาชนในถิ่นทุรกันดารนะครับโครงการนี้เป็นโครงการสหกรณ์รวมใจคลายหนาวให้น้องบนดอยสูงครั้งที่ สิบ โดยมีรองอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ครับและก็คณะผู้บริหารกรมส่งเสริมสหกรณ์จากทั่วประเทศพร้อมด้วยสหกรณ์จังหวัดตากข้าราชการและก็พนักงานสหกรณ์จังหวัดตากก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมนะครับไปจัดกันที่ศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านห้วยสลุงตำบลพระธาตุอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากครับนอกจากนี้เองเนี่ยอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ก็ได้จัดพิธีมอบอาคารกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนจำนวนสองแห่งด้วยกันนะครับนั่นก็คือศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านห้วยสลุงและก็โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนศึกษาสงเคราะห์สองอำเภอแม่สอดก็ได้มีการมอบทุนการศึกษานะครับชุดคลายหนาวอุปกรณ์การเรียนอุปกรณ์กีฬาและก็มอบผลิตภัณฑ์นม ยู เอส ที ให้กับผู้แทนโรงเรียนในโครงการพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารของจังหวัดตากจำนวนเก้าแห่งด้วยกันครับพร้อมทั้งได้ตรวจเยี่ยมอาคารกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนและก็กิจกรรมสหกรณ์นักเรียนของศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านห้วยสลุงด้วยครับ
สำหรับศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านห้วยสลุงนะคะอยู่ในสังกัดของกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนพื้นที่รับผิดชอบของกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสิบสี่ จังหวัดตากได้เปิดทำการเรียนการสอนเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยเปิดตั้งแต่ชั้นอนุบาลไปจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีนักเรียนเข้ารับการศึกษาอยู่ที่ แปดสิบหก คน เป็นชาย สี่สิบหก คนและหญิง สี่สิบ คนมีนักเรียนบ้านไกลพักค้างจำนวน สิบสี่ คน มีครูตำรวจตระเวนชายแดนจำนวน สาม นาย และบุคลากรทางการศึกษาอีกจำนวน ห้า คนด้วยกัน ซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพราชพระรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงห่วงใยเยาวชนในถิ่นทุรกันดารในเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ การพัฒนาด้านการศึกษา และด้านคุณภาพชีวิตของเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร กรมส่งเสริมสหกรณ์ก็ได้สนองงานโครงการพระราชดำริส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมสหกรณ์นักเรียน จัดทำโครงการสหกรณ์รวมใจคลายหนาว ให้น้องน้อยบนดอยสูงขึ้น เพื่อให้นักเรียนเด็กเยาวชนและประชาชนในพื้นที่ สามารถบรรเทาความเดือดร้อนมีความเป็นอยู่ที่ดียิ่งขึ้นค่ะ
ชื่อโครงการน่ารักนะครับคลายหนาวให้น้องน้อยบนดอยสูงนะ
ใช่ น่ารักกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เป็นการให้ความช่วยเหลือได้เป็นอย่างดีด้วยคุณ